คำจำกัดความของปฏิจจสมุปบาทคือการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดมีขึ้น การที่ทุกข์เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยต่อเนื่องกันมา ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่ลึกซึ้งมากในพุทธศาสนา ดังที่ตรัสในมหานิทานสูตรความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกุรุชนบท นิคมของชาวกุรุนามว่า กัมมาสธัมมะ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า เธออย่าพูดอย่างนั้น อานนท์เธออย่าพูดอย่างนั้น อานนท์ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งสุดประมาณและปรากฏเป็นของลึก ดูก่อนอานนท์ เพราะไม่รู้จริงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งธรรมอันนี้หมู่สัตว์นี้จึงเกิดเป็นผู้ยุ่งประดุจด้ายของช่างหูก เกิดเป็นปมประหนึ่งกระจุกด้าย เป็นผู้เกิดมาเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง จึงไม่พ้นอบายทุคติวินิบาตสงสาร ด้วยเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้งดังกล่าวมาแล้วปราชญ์เมธีในพุทธศาสนาซึ่งศึกษาพุทธศาสนามาดีแล้วได้มีการตีความแตกต่างกันไปบางท่านก็ตีความไปว่า เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของชาตินี้ชาติเดียว หรือเป็นเรื่องของขณะจิตเดียว พระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงในการตีความแนวนี้คือท่านพุทธทาสภิกขุพระภิกษุชาวไทยแห่งสวนโมก บางท่านก็ตีความไปว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องวัฏจักรของการเกิดที่มีการสืบต่อภพชาติทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไป พระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงในการตีความแนวนี้คือท่านพุทธโฆษาจารย์ภิกษุชาวอินเดีย พระพุทธโฆษาจารย์เป็นพระคันธรจนาจารย์เถรวาทผู้มีชีวิตอยู่ราวพุทธศตวรรษที่สิบ เป็นผู้แต่งคัมภีร์หลายเล่มที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งรวบรวมแนวคำสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ การตีความคำสอนในพระพุทธศาสนาของท่านถือเป็นแนวคิดที่ใช้เป็นหลักในนิกายเถรวาทในปัจจุบันทั้งนักวิชาการตะวันตกและชาวพุทธเถรวาทต่างยอมรับว่าท่านเป็นอรรถกถาจารย์ที่สำคัญที่สุดในนิกายเถรวาท ด้วยความที่ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมลึกซึ้งยากแก่การเข้าใจได้โดยง่าย ท่านพุทธโฆษาจารย์จึงกล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า ผู้ที่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทอย่างถูกต้องตลอดสาย ก็เห็นมีแต่บุคคลผู้แจ่มแจ้งในอาคมและอธิคม คือเป็นผู้ศึกษาปริยัติธรรมมาดีแล้ว และผู้นั้นก็ได้บรรลุธรรมแล้วเท่านั้น ในเรื่องนี้อุปมาเหมือนคนกับช้างสามประเภท หนึ่ง คนตาบอดคลำช้าง เปรียบด้วยปุถุชนผู้ยังมิได้บรรลุธรรม แม้จะศึกษาปฏิจจสมุปบาทมาดีอย่างไร ก็เพียงเข้าใจตามจินตนาการอันเกิดจากการประมวลผลของสมองเท่านั้น ฉะนั้นถ้าตัวเองยังเป็นปุถุชนอยู่ เมื่อคิดว่าตัวเองเข้าใจปฏิจจสมุปบาทดีแล้ว ก็จงเพียรปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ จนกว่าจะเห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทด้วยปัญญาจักษุเถิด แล้วค่อยฟันธงการตีความปฏิจจสมุปบาทแบบไหนถูกแบบไหนผิด แต่เป็นเรื่องแปลกอยู่ไม่น้อย ปุถุชนผู้ยังไม่เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทด้วยตนเอง มักชอบชี้ถูกชี้ผิดในเรื่องปฏิจจสมุปบาท แต่อริยบุคคลผู้แจ่มแจ้งทั้งอาคมและอธิคม กลับมุ่งมองไปที่ประโยชน์ของการอธิบายปฏิจจสมุปบาทที่แตกต่าง โดยไม่ฟันธงความถูกผิดในการตีความ สอง คนตาดีได้เห็นช้างครั้งแรก แม้ได้เห็นด้วยตาตนเองแล้ว แต่ก็ไม่รู้จักสัตว์นั้นว่าเป็นช้าง ไม่รู้จักงวง ไม่รู้จักงาเป็นต้น เปรียบด้วยอริยบุคคลผู้ศึกษาปริยัติธรรมมาน้อย แม้เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทด้วยปัญญาจักษุแล้ว ก็เห็นแต่เพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเท่านั้น ไม่รู้จักชื่อว่าสภาวะธรรมแต่ละอย่างที่เกิดขึ้น มีชื่อเรียกขานโดยสมมุติโวหารว่าอย่างไร จึงไม่อาจอธิบายให้ใครๆฟังได้ สาม คนตาดีได้เห็นช้างหลายครั้งแล้ว และได้สัมผัสตัวช้างมาหลายครั้งแล้วด้วย ย่อมรู้ชัดและอธิบายถูก ซึ่งลักษณะและรูปพรรณสันฐานของช้างได้ทั้งหมด เปรียบด้วยอริยบุคคล ผู้ศึกษาอาคมหรือปริยัติธรรมมาดีแล้ว และได้อธิคมคือบรรลุธรรมแล้วด้วย ย่อมสามารถอธิบายรายละเอียดของปฏิจจสมุปบาทแต่ละปัจจัยได้อย่างละเอียดทุกแง่ทุกมุม พร้อมอุปมาอุปไมยได้อย่างแยบยล แม้ผู้มีปัญญาไม่มาก ก็สามารถตรองเห็นตามได้ไม่ยาก เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของการศึกษาปฏิจจสมุปบาท ให้มุ่งมองวัตถุประสงค์ของการศึกษาไปที่การละความเห็นผิดในเรื่องขันธ์ห้า และเพื่อถอดถอนอัตตาตัวตนที่เคยยึดมั่นถือมั่นมานาน ถ้าไม่ศึกษาปฏิจจสมุปบาทด้วยวัตถุประสงค์นี้ ผลของการศึกษาปฏิจจสมุปบาทจะกลายเป็นการศึกษาแบบงูพิษสะสมพิษขึ้นมาทันที เมื่อสะสมพิษมากพอแล้ว ก็จะเที่ยวระรานฉกกัดคนอื่นไปทั่ว พระพุทธเจ้าทรงเรียกการศึกษาแบบนี้ว่า อละคัตทูปริยัติ การศึกษาปริยัติอันเปรียบด้วยงูพิษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โคสบุรุษบางพวกในพระธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรม คือสุตตะ เคยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะ ชาดก อัพภภูตธรรม เวทละ โคสบุรุษเหล่านั้นเล่าเรียนธรรมนั้นแล้ว ย่อมไม่ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา โคสบุรุษเหล่านั้นเล่าเรียนธรรมเพื่อไว้ข่มขู่ผู้อื่น และเพื่อเปลื้องคำกล่าวร้ายของผู้อื่น ก็กุลบุตรทั้งหลายย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์อันใด โคสบุรุษเหล่านั้น ย่อมไม่ได้เสวยประโยชน์นั้นแห่งธรรมนั้น ธรรมเหล่านั้นอันโคสบุรุษเหล่านั้นเรียนไม่ดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน ข้อนั้นเป็นเพราะธรรมทั้งหลายที่ตนเรียนไม่ดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการงูพิษเที่ยวแสวงหางูพิษ เขาได้พบงูพิษตัวใหญ่ จึงจับงูพิษนั้นที่ขนดหรือที่หาง งูพิษนั้นจึงแว้งกัดเขาที่มือที่แขนหรือที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง เขาย่อมถึงความตายหรือความทุกข์ปางตายเพราะการถูกกัดนั้นเป็นเหตุ ข้อนั้นเป็นเพราะงูพิษที่ตนจับไม่ดีเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย พวกโคสบุรุษบางพวกในพระธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้น ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะชาดก อัพภภูตธรรม เวทละ โคสบุรุษเหล่านั้นเล่าเรียนธรรมนั้นแล้วย่อมไม่ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา โคสบุรุษเหล่านั้น เล่าเรียนธรรมเพื่อหมายข่มขู่ผู้อื่นเพื่อหมายเปลื้องคำกล่าวร้ายผู้อื่น ก็กุลบุตรทั้งหลาย ย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์อันใด โคสบุรุษเหล่านั้นย่อมไม่ได้เสวยประโยชน์นั้นแห่งธรรมนั้น ธรรมเหล่านั้นอันโคสบุรุษเหล่านั้นเรียนดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน ข้อนั้นเป็นเพราะธรรมทั้งหลายที่ตนเรียนไม่ดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรบางพวกในพระธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตตกะชาดก อัพภภูตธรรมเวทละ กุลบุตรเหล่านั้นเล่าเรียนธรรมนั้นแล้วย่อมไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา กุลบุตรเหล่านั้นไม่เล่าเรียนเพื่อหมายข่มผู้อื่นและไม่เล่าเรียนเพื่อหมายเปลื้องคำกล่าวร้ายผู้อื่น กุลบุตรเหล่านั้นย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์ใด ย่อมได้เสวยประโยชน์นั้นแห่งธรรมนั้น ธรรมเหล่านั้นอันกุลบุตรเรียนดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน ข้อนี้เป็นเพราะธรรมทั้งหลายที่ตนเรียนดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการงูพิษเที่ยวแสวงหางูพิษ เขาได้พบงูพิษตัวใหญ่ จึงกดงูพิษนั้นไว้ด้วยไม้มีสันฐานเหมือนเท้าแพะ แล้วจับที่คอไว้แน่น ถึงแม้งูพิษนั้นจะรัดมือแขนหรืออวัยวะส่วนใดของบุรุษนั้นด้วยขนดก็จริง แต่เขาจะไม่ถึงความตายหรือความทุกข์ปางตายเพราะการพันนั้นเป็นเหตุ ข้อนั้นเป็นเพราะงูพิษที่ตนจับไว้ดีแล้ว แม้ฉันใดกุลบุตรบางพวกในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะเวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัพภูตธรรมเวทละ กุลบุตรเหล่านั้นเล่าเรียนธรรมนั้นแล้วย่อมไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา กุลบุตรเหล่านั้นย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์ใด เขาย่อมได้เสวยประโยชน์นั้น ธรรมที่กุลบุตรเหล่านั้นเรียนดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน ข้อนั้นเป็นเพราะธรรมทั้งหลายที่ตนเรียนดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายรู้ถึงเนื้อความแห่งภาษิตของเราอย่างใด พึงทรงจำไว้อย่างนั้นเถิด ถ้าท่านทั้งหลายไม่รู้ถึงเนื้อความแห่งภาษิตของเรา พึงสอบถามเราหรือถามภิกษุผู้ฉลาดก็ได้ เราจักแสดงธรรมมีอุปมาด้วยแพแก่ท่านทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้เดินทางไกลพบห้วงน้ำใหญ่ ฝั่งข้างนี้น่ากลัวมีภัยอยู่ตรงหน้าฝั่งข้างโน้นรื่นรมปลอดภัย เรือหรือสะพานสำหรับข้ามเพื่อจะไปฝั่งโน้นไม่มีบุรุษนั้นได้ดำริอย่างนี้ว่า ห้วงน้ำใหญ่ฝั่งข้างนี้น่ากลัวมีภัยอยู่ตรงหน้า ฝั่งข้างโน้นรื่นรมปลอดภัย เรือหรือสะพานสำหรับข้ามเพื่อจะไปฝั่งโน้นไม่มี เราควรรวบรวมหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพแล้วอาศัยแพนั้นพยายามด้วยมือและเท้าย่อมข้ามถึงฝั่งได้โดยปลอดภัย บุรุษนั้นรวบรวมหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพ อาศัยแพนั้นพยายามด้วยมือและเท้า ข้ามถึงฝั่งโดยปลอดภัย บุรุษนั้นข้ามไปสู่ฝั่งได้แล้วได้ดำริอย่างนี้ว่า แพนี้มีอุปการะแก่เรามาก เราอาศัยแพนี้พยายามด้วยมือและเท้าข้ามถึงฝั่งได้โดยปลอดภัย เราควรยกแพนี้ขึ้นบนศีรษะหรือแบกที่บ่าแล้วจากไปตามความปรารถนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษผู้กระทำอย่างนี้ ชื่อว่ากระทำถูกหน้าที่ในแพนั้นหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้อนั้นชื่อว่าทำไม่ถูกพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุรุษนั้นทำอย่างไร จึงจะชื่อว่าทำถูกหน้าที่ในแพนั้น ในข้อนี้บุรุษนั้นข้ามไปสู่ฝั่งแล้วดำริอย่างนี้ว่า แพนี้มีอุปการะแก่เรามาก เราอาศัยแพนี้พยายามด้วยมือและเท้าจึงข้ามถึงฝั่งได้โดยปลอดภัย เราควรยกแพนี้ขึ้นวางบนบก หรือให้ลอยอยู่ในน้ำแล้วจากไปตามความปรารถนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษนั้นกระทำอย่างนี้จึงจะชื่อว่ากระทำถูกหน้าที่ในแพนั้น แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราแสดงธรรมมีอุปมาด้วยแพเพื่อต้องการสลัดออก ไม่ใช่เพื่อต้องการยึดถือฉันนั้น เธอทั้งหลายรู้ถึงธรรมที่อุปมาด้วยแพที่เราแสดงแล้วแก่ท่านทั้งหลาย พึงละแม้ซึ่งธรรมทั้งหลายจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงอธรรมเล่า